มยัดแม่บุกไปก้องไปไปนี่กูไปไปไรนเหรอไปทุกประเทศเหรอยังไมาทุกงกานกู

mấy cái <laughs> mà em ít vui cái để cái vui nhàng với em thôi anh